สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Way ถนนคนมีฝันนะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆและน้องๆทุกคนที่มีความฝันของตัวเอง หรือว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร ต้องเรียนสาขาไหนถึงจะเหมาะสมเนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในรายการของเราค่ะ สัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่ที่สตูดิโอของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ
รายการของเราในวันนี้ น้องๆจะได้พบกับคุณธนวัฒน์สุขขัดคานนท์มัณฑนากรผู้มีชื่อเสียงทางด้านการสร้างสรรค์ และการออกแบบมากมาย เราไปชมกันว่าอะไรคือแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จของเขา ในช่วงจุดฝันค่ะ และในช่วงตามฝัน เราไปชมการบริหารการโรงแรมของชุมพรคาบาน่ากันต่อ จากคราวที่แล้วจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันนะคะ แล้วต่อด้วย B-Quiz by B-Net ในช่วงสุดท้ายค่ะ
และในช่วงจุดฝันในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลหลากหลายอาชีพค่ะ ที่เขาจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กของเขาจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆและน้องๆได้ค้นพบตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ งานทางด้านออกแบบหรือว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคุณผู้ชมคงทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าได้รวมอยู่ในอาชีพของสถาปนิก และในวันนี้นะคะฟางจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักสถาปนิกผู้ที่ได้รับรางวัลมากมาย อีกทั้งเขานะคะยังเป็นนักมัณฑนากรมืออาชีพ และยังเป็นเจ้าของรายการทีวีแนวสร้างสรรค์ไอเดียในการตกแต่งบ้านอีกด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับนักออกแบบคนนี้กันดีกว่ากับคุณธนาวัฒน์สุขคานนท์ค่ะ
ช่วงจุดฝัน
Depuis que tu n'es plus là, tu me manques déjà. À défaut de voir ton visage.
ตอนเด็กเนี่ยนะครับค่อนข้างโชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณพ่อรับราชการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การรับราชการเนี่ยมันจะต้องถูกย้ายไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีชีวิตตอนเด็กๆเล็กๆเลยเนี่ยที่ที่สงขลานะครับแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็มาจำอีกได้อีกทีนึงก็คือที่ นครนายกนะครับแล้วก็ย้ายมาเติบโตที่อยุธยาเพราะฉะนั้นเนี่ยสามปีขยับไปทีเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เเรามีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพแวดล้อมไปตลอดจากการที่เราได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงและมีความแตกต่างในการที่เราได้ย้ายไปตามที่ต่างๆเนี่ย เห็นแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นงานที่น่าน่า น่าทำมีความรู้สึกสนุกกับมันอยากจะเห็น อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ทีหรือสเกลหรือเซตต่างๆเนี่ยก็จะไปแอบเอาของพ่อเนี่ยมาจับเล่นมาทำเล่นซึ่งตอนนั้นคุณพ่อก็บอกว่าจะต้องห่วงมากเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ใช้เนี่ยมันควรจะต้องถูกดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ไอ้แรงบันดาลใจของเราเนี่ยมันเป็นการที่เราเนี่ยได้รับอิทธิพลโดยจากสภาพแวดล้อมของเรา ก็คือจากคุณพ่อนั่นเองที่แบบว่าท่านทำงานให้เราเห็นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยงานของท่านเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เราเรายังจำความได้เป็นเด็กๆอยู่ จนเรามาเป็นวัยรุ่นในปัจจุบัน คุณพ่อไม่เคยบอกว่าอยากให้เป็นสถาปนิกด้วยซ้ำเพราะว่างานของท่านเนี่ยก็ท่านท่านต้องบอกว่าต้องเหนื่อยนะครับ แล้วก็ทำงานเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่ใช่เป็นอาชีพที่มันสามารถทำรายได้ได้มากๆนักนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นอาชีพที่คุณต้องรักมันที่จะสร้างสรรค์งานที่จะเกิดขึ้น เพราะงั้นเนี่ยถือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจมากนะครับ ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเรารู้ว่าเราอยากเรียนอะไร แต่การที่เราจะจัดเรียงลำดับความสำคัญของคณะต่างๆ ในการที่เราจะเข้าเนี่ยเราไม่รู้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะเลือกจากที่เราชอบเป็นเป็นเป็นเกณฑ์เลยนะครับ ก็คือว่าผมเองเนี่ยผมเลือกคณะสถาปัตย์เนี่ยผมก็จะเลือกอันดับสถาปัตย์ไว้ต้นๆเลย สุดท้ายเนี่ยมาต่อด้วยนิเทศของศิลปากรนะครับเลือก interior ไว้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจเนี่ยอยากเรียนสถาปัตย์มากกว่านะครับงั้นเนี่ยถามว่าวิธีนี้ถูกไหมนะต้องบอกว่าไม่ถูกเลย เพราะว่าเป็นการเลือกปนมากเลยทั้งแบบทั้งโปรแกรมที่มาจากสายวิทย์แล้วก็มาจากสายศิลป์ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบว่าลงรายละเอียดในในสายทั้งสองสายเนี่ยพร้อมๆกันตอนเอนทรานนะครับตรงนี้ต้องถือว่าเป็นคำแนะนำที่บอกว่าอย่าพลาดอย่างนี้เป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราอ่านหนังสือเยอะเกินไปและสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คณะที่เราอยากได้จริงๆก็ได้ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าพอเลือกผิดเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเสียเวลาครับงั้นครั้งแรกเนี่ยที่ผมเข้าไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับตอนที่เอนทรานเข้าไปเนี่ยผมอยู่คณะมัณฑนศิลป์ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ซึ่งจริงแล้วถ้าถามว่าเราเรียนได้ไหมเนี่ยเอ็นติดแล้วก็เรียนไปเถอะเรียนให้จบจบไปแล้วก็หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีว่าจะประกอบอาชีพอะไรใช่ไหมครับแต่สำหรับผมเองแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าในใจเนี่ยอย่างที่บอกว่าหัวใจมันเรียกร้องว่ายังไงก็ต้องอยู่ใน field ที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานสถาปัตยกรรมและงานตกแต่งภายในให้ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเรียนนิเทศอยู่หนึ่งปีครับแล้วก็โชคดีที่คณะมัณฑนศิลป์ที่ศิลปากรในยุคนั้นเนี่ยนะครับสามารถขอย้ายภาคได้ย้ายจากการเรียนนิเทศเนี่ยมาเรียน interior ในคณะเดียวกันครับตรงนี้ต้องถือว่าโชคดีมากทีเดียวครับ สำหรับผมเนี่ยอาจจะบอกว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้สำหรับการเลือกอาชีพนะครับเพราะว่าไม่เคยได้เลือกครับ <laughs> อาจจะพูดอย่างนี้แล้วอาจจะบอกว่าแปลกนะครับเพราะว่าผมตอนที่เรียนอยู่ตอน ชั่วโมงสุดท้ายในการ present งานตอน thesis เนี่ยนะครับมีมีพี่ตุ่มนะครับคุณตุรยาชินาลัยนะครับเป็นเจ้าของบริษัท Seven Associates เนี่ยไปไปไปอยู่ในที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็พอหลังจากออกจากห้องมาปุ๊บอาจารย์ก็จะมาถามว่าธนาวัฒน์ อยากทำ interior ไหมมีบริษัทที่มาเชิญตัวไปไปทำงานนะครับนั่นคือก้าวแรกของการเป็นการเลือกอาชีพถ้าจะบอกนะครับก็คือว่าเราก็ได้ทำงานด้านงานตกแต่งภายในมาตั้งแต่บัดนั้นจนมาถึงบัดนี้ไม่มีโอกาสได้เลือกครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทำงานได้ดีในตอนที่ทำ thesis นะครับงั้นวิชาที่เราเราทำออกมาได้ดีแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้ใหญ่นะครับมาเห็นผลงานแล้วก็ชอบแล้วก็เชิญตัวไปทำงานเลยครับก็เลยต้องไม่ไม่ต้องเลือกครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเนี่ยทำงานตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยนะครับก็คือว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปออกแบบร้านพวก boutique shop นะครับพวกร้านพวกแฟชั่นเสื้อผ้าเนี่ยพอหลังจากนั้นพอจบมาปุ๊บเนี่ยได้มาอยู่ที่เซเว่นเนี่ยก็ทำงานเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในจริงๆซึ่งก็ได้ได้พี่ๆที่บริษัทเนี่ย train นะครับแล้วก็ช่วยสอนงานให้ก็ได้มาจับงานโรงแรมเลยจริงๆแล้วก็ออกแบบโรงแรมได้อย่างอย่างที่ทำวิทยานิพนธ์เลยนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกภูมิใจมากนะครับหลังจากมีประสบการณ์กับ Seven Associates อยู่อยู่ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ออกมาทำงานในอีก field หนึ่งนะครับก็เป็นงานออกแบบเหมือนเดิมแต่เป็นบริษัทที่ทำ turnkey นะครับคือดูแลงานออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นคิดงานออกแบบจนถึงกระบวนการผลิตและทำให้ ผลงานชิ้นนั้นๆเนี่ยเสร็จสมบูรณ์และเข้าอยู่ได้ทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการออกแบบและทำงานจริงเพื่อประสบความสำเร็จด้วยไม่ใช่คิดในการออกแบบอย่างเดียวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยหัวใจมันก็เรียกร้องนะครับว่าเฮ้ยเราอยากทำงานออกแบบนะในเมื่องาน turnkey เนี่ยก็ดีแต่มันมีข้อจำกัดที่ตรงที่ว่าระยะเวลางบประมาณนะครับผมก็เลยออกมาเปิดบริษัทของตัวเองนะครับจนมาถึงปัจจุบันครับถามว่ากลัวไหมครับตอนตั้งแต่อยู่บริษัทใหญ่ๆมาแล้วทำงานประสบความสำเร็จในบริษัทนั้นๆมาตลอดแล้วมันเปิดบริษัทเองเนี่ยก็ตอบว่าไม่กลัวเพราะว่า มันมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำนะครับเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยที่บริษัทเนี่ยก็เป็นระยะเวลา สิบสี่ ปีนะครับที่ผมเปิดบริษัทขึ้นมาเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็สตาฟหกสิบกว่าคนก็ถือว่าความกลัวมันก็หายไปแล้วนะครับแต่ก็กลัวอีกแบบหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับก็คือว่ามันต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับต้องทำงานหนักมากขึ้นในการที่จะทำอะไรที่ที่จะเป็นผลงานให้บริษัทมีความต่อเนื่องในผลงานที่ต้องทำจนจนในอนาคตนะครับแล้วก็ด้วยด้วยการที่เรามีมุมมองและแนวคิดอย่างนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมมีบริษัทอีกสองบริษัทที่เป็นบริษัทเขาเรียกต้นน้ำและปลายน้ำคือเป็นบริษัทออกแบบตกแต่งภายในเป็นบริษัทที่ทำของประดับตกแต่งเพื่อให้อารมณ์และบรรยากาศของงานเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นนั่นก็คือบริษัทท่าช้างเจนด้านะครับที่ทำในลักษณะของของประดับตกแต่งและสุดท้ายเนี่ยเพื่อจะตอบคืนกับสังคมครับว่าทำยังไงที่ คนที่เขาอยากจะให้มัณฑนากรออกแบบให้แต่เขาไม่ได้มีงบประมาณหรือเขาอาจจะมีขอบเขตของงานหรือสเกลของงานเนี่ยเล็กเป็นห้องห้องห้องหรือเป็นแค่ shop เล็กๆเนี่ยนะครับจะจะสามารถได้งานออกแบบจากเราผมก็เลยตัดสินใจมีบริษัท ดี ซี Media ซึ่งทำผลิตรายการทีวีที่ออกแบบโดยไม่ได้คิดมูลค่านะครับเพราะมันเป็นสเกลเล็กๆเป็นเรื่องของการ decorate จริงๆเป็นเรื่องของการตกแต่งจริงๆครับ